เจอกันแล้วนะครับทุกคน วันนี้จะมาฝากไอ้เรื่องความรักนะครับ ซึ่งแบบคนที่โดเทนะครับ หรือคนที่แบบมีความรัก รักมาก คือรักมาตั้งแต่เจอกันนะครับ แล้วสุดท้ายก็โดเทอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้จะมาฝากข้อคิด หรือมาฝากว่า คือควรจะทำยังไงต่อ ควรกลับไปเป็นแบบเหมือนเดิมไหม หรือควรเลิกกัน ต่างคนต่างมีคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้มาฝากให้คิด คือคนฝากคนที่โดเทแล้วนะครับ ผมรู้นะครับ คุณเสียใจ ผมรู้นะครับว่าคุณเจ็บ แต่คุณต้องทำยังไง ฝากข้อคิด มองข้างหน้าอย่างมีความหวัง และจะมองข้างหลังอย่างมีบทเรียนนะครับ คุณอย่าไปแคร์ครับ ทั้งที่คุณรู้ว่าคุณเจ็บ แต่ถ้าคุณกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณกลับไปทำอย่างเดิม กลับไปคบกันเหมือนเดิม คุณไม่คิดเหรอครับ ว่าคุณจะเจ็บอีก คุณไม่คิดเหรอครับ ว่าจะเป็นแบบเดิม ที่โดนเทบ่อยๆ